ที่นี่คือประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นประเทศที่ใครๆก็อยากย้ายมาอยู่และอยากมาสัมผัส ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าในสมัยนี้และในตอนนี้ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา มีผู้คนโยกย้ายอพยพเข้ามาอยู่เยอะมากๆ โดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านของสหรัฐอเมริกา เนื่องจากเขาเป็นประเทศที่ใหญ่ มีอำนาจ และก็เจริญและมีชื่อเสียงในระดับต้นๆของโลก และอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ข้อดีเลยนะคะ รัฐบาลเขาจะดูแลประชากรของเขาดีมากๆค่ะ และในคลิปวิดีโอนี้นะคะ Tukta จะพาท่านผู้ชมไปทำความรู้จักกับคนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ในหนึ่งจำนวนคนที่เมื่อหลายร้อยปีก่อนที่เขาได้ย้ายอพยพมาอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา กลุ่มคนเหล่านี้พวกเขาใช้ชีวิตอยู่อย่างแปลกและก็น่าทึ่งมากๆ พวกเขาพยายามที่จะปฏิเสธไม่ยอมใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยหรือว่าไม่ยอมใช้ electric หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ที่พวกเขาคิดว่าไม่จำเป็นในการดำรงชีวิตของพวกเขาในแต่ละวัน กลุ่มคนที่พูดถึงนี่นะคะก็คือเผ่าชุมชนอามิชนั่นเองนะคะ พวกเขาใช้ชีวิตอยู่อย่างเรียบง่าย เมื่อสมัยหลายร้อยปีก่อน พวกเขาจะมีประชากรน้อยมากๆนะคะ เป็นกลุ่มเล็กๆ แต่ตอนนี้พวกเขาได้ขยายประชากรเพิ่มมากขึ้นเยอะเลยนะคะ แล้วก็พวกเขาก็ได้ขยายแล้วก็ได้โยกย้ายไปอยู่ในหลายๆรัฐของประเทศสหรัฐอเมริกา และอีกอย่างหนึ่งชุมชนอามิชพวกเขาจะนิยมให้มีลูกเยอะกว่า 2 คนหรือ 3 คนขึ้นไป เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ Tukta จะมาเล่าประวัติหรือว่าเหตุผลย่อๆว่าทำไมชาวอามิชถึงนิยมให้มีลูกเยอะหรือว่ามากกว่า 2 คนขึ้นไป เหตุผลข้อที่ 1 พวกเขาอาจจะอยากขยายเผ่าพันธุ์หรือให้มีชุมชนหรือกลุ่มคนมากเพิ่มขึ้น ข้อ 2 อาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขามีฟาร์มแล้วก็มีไร่พื้นที่เยอะมากๆ พวกเขาเลยต้องการอยากให้มีคนมาช่วยงานภายในครอบครัว ข้อ 3 ชาวอามิชเชื่อและนับถือในศาสนาคริสต์ และคนที่เขาเชื่อในศาสนานี้ พวกเขาจะเชื่อว่าการให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตนั้นเป็นสิ่งที่ดีและก็เป็นสิ่งที่ประเสริฐมากๆ ฉะนั้นในทุกชีวิตที่มาเกิดกับพวกเขา พวกเขาจะเชื่อว่านั่นคือพระเจ้าประทานพรมาให้ และในหลายๆเหตุผลนี้ที่ทำให้ชาวอามิชไม่ยอมใช้สิ่งช่วยคุมกำเนิด และนี่ล่ะค่ะอาจจะเป็นเหตุผลและคำตอบของชาวอามิชว่าทำไมพวกเขานิยมให้มีลูกมากกว่า 2 คนหรือ 3 คนขึ้นไป อ๋อถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมท่านไหนที่ทราบรายละเอียด หรือว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้นะคะ แชร์กันเข้ามาเลยค่ะวิเกือบลืมค่ะ มี FC ถามเข้ามาว่า ชาวอามิชเขามีร้านขายล้อเกวียน หรือว่ามีขายรถม้าไหม นี่ค่ะ พอดีเลย Tukta ก็กำลังจะขับรถผ่านไป เดี๋ยว Tukta จะพาไปชมเฉพาะส่วนเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ใช่ทุกอย่างนะคะ
เป็นที่เขาขายรถม้าเลยนะคะ มีเยอะเลยนะคะ เดี๋ยว Tukta จะ แล้วก็ขายพวกล้อนะคะ ล้อเกวียนเยอะแยะเลยนะคะ แต่เขาปิดแล้ว
ที่จริงเขามีของขายหลายอย่างอยู่นะคะ แต่ว่า Tukta มาตอนที่ร้านเขาปิดแล้วนะคะ แต่นี่แหละค่ะ เดี๋ยว Tukta จะพาท่านผู้ชมเข้ามาในร้าน market ของเผ่าอามิชนะคะว่ามีอะไรบ้าง Tukta อาจจะพาชมเล็กๆน้อยๆนะคะ
นะคะ เขาใกล้จะปิดแล้ว แล้วก็จะมาซื้อ green tea นะคะ ตอนนี้ก็มาซื้อ green tea นะคะ ที่เขาก็ทำให้ เป็นAmish Market นะคะ
โอ้ยไม่น่าแวะร้านเลยนะคะเนี่ยค่ะ เข้ามาในร้านแล้วนะคะ ก็ต้องหมดตังค่ะ Tukta ก็ได้coffee espresso แล้วก็ green tea มาไว้ดื่มด้วยค่ะ
ตรงนี้เป็นร้านอาหารของอามิชหมดเลยนะคะ สิคะเขามี cowboy hat ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามมาก มีหลากหลายให้เลือกของแท้นะคะ เป็นหนังแท้หมดเลย แขวนไว้เต็มเลยนะคะ
นี่ก็เป็นหมวกหรือว่าเป็นเสื้อคาวบอยเป็นหนังแท้นะคะ ขายเต็มเลยค่ะ
สวยงามมาก
แถวนี้จะเป็น Amishvillage หมดเลยนะคะ
ของขาย
และนี่จะเป็นหมวกของเด็กแล้วก็วัยรุ่น แล้วก็ของผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะคะ ที่ชาวอามิชเขานิยมใส่ เนื่องจากว่าชาวอามิชเขาใช้ชีวิตอยู่อย่างเรียบง่าย รักษาวัฒนธรรมเก่าแก่ไว้ และการแต่งกายของพวกเขา จึงทำให้มีผู้คนมากมายอยากจะมาสัมผัสกับการใช้ชีวิตของพวกเขา
วิวบรรยากาศสวยงามมาก
ท้ายคลิปวิดีโอนี้ Tukta ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ
อันนี้เป็นเส้นถนน Country Road นะคะ เข้าไปไม่ได้นะ